จังหวัดนครปฐมเตรียมช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรด้านพืชที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ นายสิริชัยเลี้ยงอำนวยเกษตรจังหวัดนครปฐมได้กล่าวว่าจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครปฐมทำให้พื้นที่ทางการเกษตรทั้ง เจ็ด อำเภอได้รับความเสียหายรวมแล้วประมาณ หกพันสองร้อย ไร่ มีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ราย อำเภอที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคืออำเภอบางเลน อำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพรานมีพื้นที่ซึ่งมีพื้นที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะคะ โดยน้ำได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ ทำให้พืชเศรษฐกิจได้รับผลกระทบส่วนใหญ่นั่นก็คือข้าว ส้มโอ และกล้วยไม้ ส่วนอีก สี่ อำเภอค่ะมีพืชผักทางการเกษตรได้รับความเสียหายเล็กน้อย สำหรับพืชเศรษฐกิจที่ต้องให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนั่นคือส้มโอ ซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกส่วนใหญ่อยู่ในอำเภอนครชัยศรีมีเกษตรกรได้รับผลกระทบจำนวน สามสิบเจ็ด ราย และอำเภอสามพราน มีเกษตรกรได้รับผลกระทบจำนวน สี่สิบ ราย ที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสำนักงานชลประทาน ดำเนินการช่วยเหลือด้านเครื่องสูบน้ำ อีกทั้งเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลในแต่ละพื้นที่ ได้สนับสนุนกระสอบทรายเพื่อทำแนวป้องกันน้ำ โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจที่ต้องการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ในปีนี้นะครับกระทรวงเกษตรได้ออกข้อกำหนดในการช่วยเหลือมาตรการในการช่วยเหลือมานะครับอย่างข้าวก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่รายหนึ่งไม่เกินสามสิบทุกอย่างไม่เกินสามสิบไร่นะครับ ส่วนพืชไร่กับพืชผักอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ส่วนไม้ผลและอื่นๆไม้ผลอื่นๆนี่ก็คือพืชส้มโอพืชกล้วยไม้อยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่นะครับรายหนึ่งก็ไม่เกินสามสิบไร่พี่น้องเกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับสำนักงานเกษตรจังหวัดเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ได้ขึ้นเนี่ย จะไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ทั้งนี้ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้รับเงินเยียวยาภายใน หกสิบ วัน คือไม่เกินวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่รัฐมนตรีได้มอบหมายให้ดำเนินการช่วยเหลือ ซึ่งขณะนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดมีเป้าหมายที่จะทำประชาคมและติดประกาศให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้หลังจากนั้นค่ะจะให้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอดำเนินการประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือภัยพิบัติของอำเภอและประชุมในระดับจังหวัดในวันที่ สอง ธันวาคม จากการประเมินทั้งหมดคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณประมาณ สิบหก ล้านบาทในการช่วยเหลือเกษตรกรด้านพืชที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาที่มากกว่าอัตราที่ทางราชการกำหนดจะต้องได้รับความเห็นชอบจากมติคณะรัฐมนตรี จึงขอให้เกษตรกรค่ะเข้าใจในกระบวนการตรวจสอบ ความเสียหายที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ซึ่งในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อประโยชน์สูงสุดของเกษตรกรในทุกพื้นที่ค่ะ